กั้นเอาไว้ตรงนั้นห้ามเอาลงน้ำครับ เดี๋ยวรถ มือใหม่จะลงไปยาก กั้นไว้ครับเฮ้ยไม่ต้องเอาลง <laughs> ฝนเริ่มมาแล้วครับ ตรงเนี้ยลื่นแน่นอน <laughs> ลื่นแน่นอนถอยไป ถอยไปถอยไป เนี่ยคนขับรถ จะบอกไว้เลยครับคนใหม่เขาจะขับมองแต่ด้านนู้นไม่มองกระจกด้านซ้ายนะเขามองแต่ด้านขวาอย่างเดียว นะจะก้มมองอย่างนี้แหละ ก็คือเขายังไม่ถนัดอะพูดถึงอะ ขับรถยังไม่เก่งยังก็คือ พ่อแก่เขาจะสอนหมดทุกคนครับที่มา ด้วยการถอยของเขาจะเป็นซิกแซกเลยนะเดินหน้าก่อนเลยพี่ ลงหลุมตรงนั้นแหละ อย่างเงี้ยมันต้องเดินหน้ามาใหม่ <laughs> อ๋อ นายโจจะเลี้ยวให้ โอ้ <laughs> ดึงถอยเลยทีเนี้ย เขาทำอะไรแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขานะหัวหน้าโจยอ่ะ เลี้ยวไม่เป็นใช่ไหมเดี๋ยวกูจัดให้ มึงเตรียมตัวดีๆพวงมาลัยมึงจัดเดี๋ยวจัดให้ ตูดไม่ตรงใช่ไหม จะดึงถอยไปเอง พวงมาลัยจับแน่นๆแล้วกัน <laughs> เห็นไหมเห็นไหมดู <laughs> ประมาณนี้นะหัวหน้าโจยอ่ะ ไม่ไหวละงานนี้ ดึงไปอีก เดี๋ยวดึงไปอีก ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ <laughs> ดึงไปแล้วก็ใส่โคลนให้ น่าจะรอดยากครับคันนี้ น่าจะรอดยากนะ <laughs> เพราะว่าโคลนดักอยู่ข้างบนเต็มเลยอะ เอางานนี้ได้ดันกันแน่นอน มาลุ้น <laughs> ตักแรกครับเขาไม่ใส่เยอะ ฝาท้ายก็จะระเบิดอีกแล้วครับพี่น้อง อ๋อ เขาเอาดินแข็งๆครับ นี่แหละมันสมองของคนขับ อัจฉริยะมาก แล้วก็โคลนใส่ข้างหน้า ยังไงโคลนก็ไม่ไหลไปแน่นอน แค่นี้แหละไป ออกตัวได้ไหม เออ โอ้ยไหวเว้ย ไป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  โอ้ <laughs> ไม่ไหวหรอก โอ้ย หนีก่อนหนีก่อน มาแล้วครับ นายโจ้ย ต้องรีบหนีครับ เยี่ยม บอกแล้วว่าดันถึงปากบ่อแน่นอน ไป ลื่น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  ลื่น <laughs> เราต้องอยู่ไกลๆหน่อยครับน้ำอะไรวะเนี่ย สไลด์แล้วสไลด์สไลด์ โอ้ <laughs> เล่นขี้เอาไว้อะ <laughs> ดันถึงปากบ่อแน่นอน ไม่ไหวแล้วอีกแล้ว สู้จริงๆครับ <laughs> เออ อ้าวดาบจ้อย <laughs> ปัดโคลนออกก่อนครับ ตรงนี้เขาเอาเสาเข็มมาใส่ไว้นะ ดินมันน่วมตรงเนี้ยเดินแล้วมันยุบ อ่ะปาดโคลนหน่อยลูกพี่ ลูกพี่ โอ้ยเหนื่อยแล้วเว้ย กูไม่ทำแล้วกูเหนื่อย <laughs> แล้วแต่ชะตากรรมของหกล้อ ทำงานต้องสามัคคีกันครับ สามัคคีคือพลังสมหวังคือสามัคคีนะ ถ้ารถไถไม่ดันก็เหมือนเดิมครับ มาลูกพี่มาขอร้อง เดี๋ยวเจ้าเหลืองจะลงแล้วได้ บอกว่า <laughs> กูจำใจเลยเว้ย ยังไงกูต้อง ดันแล้วแหละ เดี๋ยวไม่ถึงเป้าหมาย ต้องรักษาตูดดีๆครับอย่าให้ตูดรั่วอย่าให้ตูดระเบิดครับ ไม่งั้นจะเสียเวลา รถไถก็ดันยากเหมือนกันนะ ฮะ <laughs> เราไม่ต้องเอาออกครับ โอ้ฝีมือเหมือนกันเว้ย นั่นแหละ พอแล้วหลวงพี่พอแล้ว เดี๋ยวมันลึกเกิน ฝนมาแล้วครับ เปาะแปะเปาะแปะมาแล้ว